ใครให้ขนมครับ ใครให้ขนมครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามอ่ะใครให้ขนมครับ
ป้าเจ๊
บอกเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเร็ว
นะคะ
ขอบคุณครับใครป้าตาล
พระอาจารย์
คิดถึงติวเตอร์คิดถึงป้าตาล คิดถึงป้าตาลไหม คิดถึงป้าตาลไหม อร่อยไหมขนมอร่อยไหม
อร่อยจริง
เอาบอกก่อนขนมอร่อยไหม เร็ว บอกก่อนเร็วเดี๋ยวป้าเจ๊ซื้อให้อีกเร็ว ขนมอร่อยไหม ขนมอร่อยไหม ที่รักขนมอร่อยไหม บอกก่อนเร็วเดี๋ยวป้าเจ๊ซื้อให้อีกเร็ว
อร่อยจริงๆป้าเจ๊ป้าเจ๊ขนมอร่อยจริง
ขนมอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ พี่ติวขนมอร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยไหมลูก